มีสองส่วนครับ ส่วนที่เป็นอยู่ในป่ากับส่วนที่อยู่ที่ส่วนควบคุมนะครับ
อันนี้อยู่ที่ป่า
ใช่ครับ ส่วนที่อยู่ในป่าจะมีกล่องโดรนแล้วก็เซลล์แบตเตอรี่
อืม
charger แล้วก็โดรน
อืม
แล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ ส่วนตัวที่สองก็เป็นส่วนที่อยู่ในการควบคุมนะครับ
อืม
ก็เป็นการแสดงผลคอมพิวเตอร์
อืมครับ
แสดงผลเป็นกราฟครับ
อืม
อุณหภูมิความชื้นรวมถึง location ตำแหน่งที่ตั้งของมันครับ
เอาตัวนี้นะอุณหภูมิความชื้น
ครับ สามารถ พิมพ์การย้อนหลังได้เพื่อนำมาวิเคราะห์ข้อมูลความร้อนภายในป่าได้นะครับ ทดสอบไปดูนะครับว่า
ลองดูนะ
มันจับควันยังไง
ครับ
ครับที่เป็น smoke test นะครับ เป็นคาร์บอนไดออกไซด์สำหรับ test
โอเค
ก็จะฉีดไปที่วงจร
ฉีดไปเกิดควัน
ครับ
ไฟป่า
รับรองว่าเกิดไฟป่า
ไฟป่า
และสั่งโทรออก
ครับ แล้วตอนนี้จะเข้ามาที่โทรศัพท์เครื่องนี้ไงอ๋อจะเข้ามานี่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้เตือนภัย
ใช่
แล้วยังไงต่อ
ก็จะสั่งเปิดให้เปิดกล่องแล้วก็โดรนจะบินออกมา แต่ว่าในที่นี้ไม่สามารถทดสอบได้เพราะจำกัด
ไม่ทดสอบได้ อันนี้คือหลักการทำงานของเขาครับ วิทยาลัยการอาชีพบ้านแพ้วนะ
วิทยาการชีพบ้านแพ้ว
แต่ถ้าเป็น เรื่องรูไว้ใจผมนะครับ